สวัสดีครับผม
ภาพปิดตา
หลังจากว่าลงคลิปมาประมาณสองเดือน อันนี้โกลังวัดครับ ปิดช่องไปแล้ว <laughs> ปิดช่องไปแล้วครับผม
บ่มีคนลง บ่มีคนติดตามมันปิดเถิด
อ่อน
นี่เบิ่ม ไล่พังครับเบิ่ม
อ่อนแออ่อนแอ
มันนี่มาเห็ดเมลอนครับผม
งานหนักครับ
ไว้กลับไปขุดปูเฮ็ดคลิปอยู่บ้านเนาะ เฮ็ดหยังก็ขุดปู ขุดปูอ้อม ไปเอาไปกินเอาเนี่ย
ยากอีกแหละโอ้คนกำลังถ่ายคลิปกัน
เจียวแมนมาที
ไม่บ่เบิ่มงานนี่
ฮะ มันมีหลายคน
อยู่เกาหลีเกาดากนี่แหละครับผม ไปได้เงินเขาแต่ละบาทเบิ่งเอาครับ ค่าแรงขึ้นหมื่นหนึ่งครับเก้าหมื่น
แต่ว่าใส่เบิดครับมือนึงต่อมือ
<laughs> เงินในมือละเก้าหมื่นใช้มือละแสนครับ สบายใจเลย นี่ครับ เก็บใส่รถเข็นเอาเข็นออกไปไว้ทั้งนอก
งานคือมีเนาะงานสบาย
นี่ครับผม
สบายอย่างนี้พานเฮ็ดพาสปอร์ตไม่หลายเด้อปัจจุบัน
พานครับพากันเฝ้าเขามาครับผม เงินเงิน เงินดีครับแต่งานก็ดีเห็นไหมนี่ครับโอ้ สบายครับเบื้องเพียงเขาจ้างมา ปวดเสียกครับผม เต็มแล้วก็เขียนออกไปผุนทั้งหน้าสองคนให้บอกกัน
นี่แล้ว
เฮ็ดมือละเฮาครับผม มือละเฮาให้มันแล้วเจ็ดโมง <laughs> เขาเรียงเวลา บ่ได้โดนแล้วครับคลิปผม เนาะ บรรยากาศดีอยู่ครับแดดบ่ฮ้อนมานี่
ครับ
ขั้นแหละมันต้องขั้นต้องขวามือไหม
อืม
เวลาเขาจกถึก
มือกับมีแต่ยาเนาะขาวๆนี่
เวลาเขาจกถึกนะ
มีแต่ยา
เขาแก้บ่อยู่ครับผมก็เลยถ่ายคลิปลงให้เบิ่งกันเนาะ
จักโมงแล้วเนี่ย
ประมาณ น่าจะสิบโมงได้มั้ง สิบโมงหน่อยๆ แม่นบ่วะ แปดเก้าโมงหน่อยปะบ่ฮู้